ดังเพลง
ของแม็กเกอร์เหรอ
สีดำที่ดำดำดำ
ต้องมันจะด่านอะไร ตรง
ไปตรงนั้น
พี่ไม่นะพี่
คือไอ้กูปี
What a view!
เราต้อง
I wish I could freeze time.
ลงไปช่วยพี่เขาไม่งั้นกูต้องตัก เคเจโบสีดำจริง แน่โนสีดำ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  นายิงยา
ได้ปืนแล้ว
เก็บอีกบ้านหนึ่งเหมือนกันพี่เขาเก็บไปแล้ว เอ้ยขอปืนหน่อยหนึ่งทุกคนปืน เอพีซีศูนย์ นี่ แซบ ไปไป ขึ้นมา รถหนึ่งขึ้นไหม ขึ้นมา ขึ้นมาใกล้กันเลยพี่ผู้ชายของดีด้วยว่ะ เอ้ยขอวัดเจ้า นี่วัดเหมา วัดเหมา วัดไหน
ใช่โม
บอบายาเสือสายตาเราอยากขึ้นมอเตอร์ไซค์อย่างเงี้ย เอ๊ะมึงชนเราทำไม ไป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  ไป เร็ว โอ้ ห่วย มึง เมื่อเร็วกว่าจากคุณ ขึ้นมา เย้มันยิงกูโดนได้ไงกูต้องชา ขี้ เราได้ขึ้นกับพี่ เอเจโอ สีดำเท นูนี่โนสีดำไม่ได้มีดำดำ โอ้โหแผนที่เราปีนอยู่บนฟ้า ไปโคตรสิ่งโคตรเซ็งไม่อยู่จริงๆอ่ะนิ่งไม่ได้ เปิดแผนตุ๊ดตุ๊ดเต๊ะเต๊ะใส่แว่นดำจูงมือปอมแต้มให้คำหม่ำมันตีมันแนว ไปกัน เลย ไป ใจคืนเพื่อน โอ้โห พวกเรานายก็รถสปอร์ตแต่นายเท่กว่าพวกเราใช่ไหม โอ้เห็นตีนตัวเองด้วย โอ้ เห็นขาตัวเองด้วย เห็นตูดตัวเองด้วย ตูดตูดตูด ตีตามตี ที่หนึ่ง มันอยู่วงจะไปวงฟ้าเหรอใช่ไหม เพื่อนมีคนชุบกันเสร็จแล้ว มีไปหามันแน่มันยิงมันตูดมัน ยิงตูดมัน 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 แตกหนึ่ง เป็นไงอ่ะ โอ้โห ตายเวียบเพราะผมคนเดียวเป็นยังไงอ่ะ ไป ยักบี้ไอ้คนนึงอ่ะนั่นไงคนนึง ไอ้คนนึงที่มันเข้าบ้านไปส่งตัววะ
โอ้ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย
มึงใครเนี่ย มึงทำไม
เร็ว
ไปช่วยเมลพี่ไปช่วยเขา
ขอของหน่อย
ไปช่วยแม่เพื่อน เย้เกกูเราต้องขับชนมัน เอ้าฮิวมี
ช่วยด้วย
ไม่เป็นไรก่อนเดี๋ยวไปชุบ
ขอบคุณนะ
เจ๊อู้หู อู้ ไอ้เหี้ยมันบูมมาก
นั่งขี้อย่างเดียวตอนเนี้ยไม่อยู่
ใจเย็นไว้ เราทำได้
มันบูมอ่ะเพื่อน
น่ากลัวน่ากลัว สมอง สมองสีขาว
โอ้โห หน้านายพอง เพื่อนไม่นายหัวโบ๊ะโบยจังอ่ะ